ก็บอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยสิ่งที่ทุกคน
ครับ เป็นออฟกันครับ แล้วเขาก็เลยมามาเหมือนแบบมาบีฟเราอีกทีนึงว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงให้มันเปลี่ยนแปลงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยบอกว่า เอ้ย เราก็เลยออกกำลังกายไหม พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับ ก็หายไปสี่ห้าโล
พี่ออฟรู้สึกไงกับคำพูดของพี่นุชชี่ที่พูดว่าถ้าทำไม่ได้ก็ ลาออกไป
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นแรง push up ที่ดีมากๆเลยครับ มันทำให้เราแบบตั้งใจแล้วก็ คือเราเหมือนเราตั้งใจกับตัวเองมานานมากแล้วครับ แต่ทำไม่ได้สักที แต่พอมันมีคนบังคับแบบเนี้ย เราต้องทำให้เขาเห็นให้ได้ แล้วมันจะส่งผลดีต่อเราด้วยไงครับ แล้วพอแบบพอซีรีส์ออกมา trailer ออกมาแล้วเราเห็นอย่างเงี้ย เออเราก็ภูมิใจในตัวเองนะ เราแบบเขาถามว่าทำไมแบบช่วงนี้โชว์บ่อย ก็กูเหนื่อยอ่ะ กูก็ต้องโชว์ป่ะ
เออเออ
เออ ก็เหนื่อยอ่ะครับ
นี่คือหุ่นที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยไหม
ในชีวิตครับสามสิบสี่ปีนี้คือล้าง ยกเว้นตอนทารกอะครับ
อืม
อันนั้นนะ
จริงๆพี่ออฟเคยคิดว่าเราจะมีไหมหุ่นเนี้ย
ไม่มีไม่มีทางเกิดขึ้นมาไม่มีทางทำได้ เพราะว่าแบบยิมกับเราคือตรงข้ามกันเลยแต่ว่า ก็ก็ก็ต้องฝืนตัวเองครับ หลาย ๆ อย่างออกกำลังกายด้วยควบคุมกินด้วย แล้วก็ต้องนอนให้พอด้วยครับ
ไม่งั้นถามช่วงแรกๆมันรู้สึกเหนื่อยไหมรู้สึกแบบว่า มันยาก
ยากมาก
ที่จะอยู่ตีนเขาไม่คือ
เออ แล้วเราอายุเยอะแล้วไง เราแบบเฮ้ยอย่าใช้คำนั้น เออเราก็ไม่ได้ออกไม่เคยออกกำลังกายเลย
ไม่เมื่อกี้เราพูดสามสี่ไปแล้ว
เออเออเราไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วเราไม่เคยสะสมกล้ามเนื้อไว้ครับ
อ่า
คือถ้าสมมุติว่าว่าน้องๆเล่นตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย การสะสมกล้ามเนื้อมันจะดีกว่ามันจะขึ้นดีกว่า
ก็จะเป็นอย่างฟอสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างฟอสอย่างโฟร์อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสะสมกล้ามเนื้อไว้แล้วแล้วคือเรามันเริ่มต้นเนี่ยมันจะขึ้นช้าครับ
อ่าอ่า
มันก็เลยท้อ
อ่า
ช่วงแรกๆมันจะท้อแต่แบบพอทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราเริ่มเห็นผลเห็นผลไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็มีความสุขนะครับ
ที่อย่างมีคนบอกว่าเริ่มเริ่มต้นแรกๆมันจะแบบว่าร่างกายจะไม่ชินจะแบบมีฝืนตรงนี้มันมีอาการแบบ
อ่าฮะ เรื่องกินเป็นหลักครับ เราก็นั่งดูไอแอปพลิเคชันที่ไว้สั่งอาหารครับ ดูตลอดทั้งคืนอ่ะตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะโอ้กูหิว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 
เลื่อนดูแล้วอิ่มเหรอ
เลื่อนดูแล้วก็ไปชงเวย์กินครับ
อ้าวเหรอ
อ่าฮะก็คือไม่สั่ง
คือเหมือนเสพภาพเสพภาพไว้ก่อน
ใช่ใช่เปรียบภาพเหมือนแบบว่าเฮ้ยเรา เราเห็นของอร่อยอ่ะแล้วเราได้กินแล้วอ่ะอันนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบหลอกตัวเองแหละครับ หลอกตัวเอง
แสดงว่าเราต้องมีวินัยมากๆเลยนะ
ก็มีประมาณหนึ่งครับพออยู่ในกองเราก็ต้องรักษาต่อเราก็ต้องกินปลาตัวหนึ่ง ตอนเป็นมื้อเย็นห้ามกินข้าวห้ามกิน carb อะไรเงี้ยครับ
อันนี้กี่เดือนถึงจะได้
อืม โอ้ก็ห้าหกเดือนนะนานอยู่นะครับนานอยู่ เหนื่อยอยู่
แล้วพอใจกับสิ่งที่มันออกมา feedback ในอี
ไปได้อีก
พี Special เนี่ย
ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบพอเห็น trailer แล้วก็มาชื่นชมเราว่าเฮ้ยร่างทองร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะเพราะเราก็ทำมาแบบ ในระยะเวลาที่เราทำอะเราก็ไม่ได้บอกใครเราก็แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอแบบผลลัพธ์มันได้อะก็ดีใจอยู่แล้ว
อืม แล้วอย่างพี่การเป็นไงหลายคนรอ
ครับ
เห็นการเล่นแบบดราม่าที่แบบตามสไตล์เรา
หมายถึงในเรื่อง Burn Out ใช่ไหมครับ ครับก็ในเรื่อง Burn Out เนี่ยก็การรับบทเป็นจิราใช่ไหมจิรามันก็จะมีความเป็นเออเขาเรียกว่าศิลป เออคนวาดภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออศิลปิน
ศิลปินศิลปินใช่ครับศิลปินใช่ไหมครับมันก็จะมีความแบบเป็นแบบว่า
จิตรกร
mood ที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในมุมเราก็จะเห็นหลายๆมุมของจิระมันน่าจะเป็นมุมเกี่ยวกับเออความรัก ความเกี่ยวกับการงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็มีหลายๆมุมมองใครที่ได้ดู Burn Out ก็จะได้เห็น กันในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับใช่
จริงๆมันเป็นการเปลี่ยนภาพออฟกันไปเลยมั้ยหลังจากที่เราร่วมงานกันมาสิบกว่าเรื่อง
ใช่ครั้งนี้มันก็จะมีความแบบว่าโตขึ้นเสี่ยวมากขึ้นดูเล่นแบบใช่มันเสี่ยวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความ
โตขึ้นเนาะ อืม อืมใช่ มันเซลมันเซลเซล ใช่ครับ
เราสามารถได้เลย
ใช่เราก็พูดเลยเพราะว่าเรื่องเราใช่
โอ้ตั้งแต่ trailer เลยเธอ
เรื่องเราจะมีความแบบอุ้ยเราชอบเขามากเราอยากนู่นอยากหลายอย่างเลยครับใช่ถ้าไปดูดีๆจะมีหลายอย่าง
มันก็คือมีความเป็น erotic
ใช่มีครับ
อ่ามีความมีความนิดหนึ่งเปรียบเทียบแบบ เอ่อร่างกายเป็นดอกไม้ร่างกายเป็นภาพวาดทำไมเราถึงวาดคนนี้ได้เราถึงวาดคนนี้ไม่ได้มันใช้ความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
ใช
ที่จริงเราสองค่นชินมาเพราะว่าถ้าเป็นของ จี เอ็ม ที วี มันจะไม่ได้มีแนวนี้เลย
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆพอเราได้เห็นภาพออกมามันที่จริงมันไม่ได้ erotic แบบโอ้ยจ๋าแต่มันจะมีความแบบว่าความเป็นพี่นุชชี่มันจะแต่ละซีนที่สมมุติว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะสวยไปหมดเลยใช่
อืม
เหมือนงานอาร์ต
ใช
ใช่ใช่ใช่มันดีมากครับมันแบบ
่
trailer คือแบบทำงานมากๆเลยเราก็รู้สึกว่าโหที่เราแบบถ่ายเหนื่อยมามันเห็นผลว่าคุณรู้หรือเปล่าเรื่อง
อืม
Burnout ถ่ายกล้องเดียวนะจ๊ะ
ต้องโอเคป่ะ
ใช่เป็นกล้องเดียวอ่ะปกติแบบ ปกติเขาถ่ายแบบสองกล้องอะไรเงี้ยใช่ใช่กล้องเดียว
อ่ะขายมุมหลายมุมเก็บหลายมุม แสดงว่าก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
นี่เหมือนเลยครับ
อย่างต่ำประมาณสิบห้า take อะต่อหนึ่งซีน
เอ้ย cut แล้วกัน
เออ cut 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 cut
take เดี๋ยวเราหาว่าเราเล่นไม่ค่อย
เออเดี๋ยวพี่นุชชี่มาว่าเราขอโทษครับพี่นุชชี่ขอโทษครับ
หลาย cut หลาย cut
หลาย cut หลาย cut มากๆใช่ใช่ใช่ก็
ถ้าหลายเทคก็คือต้อง
อย่าง
หลาย take เรา
เริ่ม
น้อยก็มีแคปหน้า
เริ่มใหม่
ใช่มันต้องเข้าออกเข้าออก
แล้วก็มี medium มี two shot มีผ่านไหลมีแคปขาดมีแบบกว้างไปอีกอะไร
อ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วมันต้องยังไงอ่ะมันต้อง
เออ
ก็เราก็
จำ
ก็อย่างที่บอกว่าพอเราเล่นรอบแรกเราจำบทยังไม่ค่อยได้เราถ่ายไปเรื่อยเราก็จะจำได้เองเพราะว่ามันมีหลาย cut ใช่
เราจะได้พูดเรื่อยๆเข้าเนื้อเหมือนฉีดยาเลยอะเธอ
ใช่จนมันเข้าเข้าชินเข้าเนื้อ
อย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วคุณปาปีเป็นไงบ้างให้
อะไรครับดีครับก็ปะปีก็ขุนลีนมากขึ้นก็เหมาะกับการมาเล่น Burnout มากๆเพราะว่าในเรื่องนี้พอพี่นุชชี่ก็บอกอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเธอต้องแบบถอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเอามามาฟิตเรื่องนี้อะไรอย่าง
อืม
พี่อ๊อฟไม่กังวลนะเวลาถอดเยอะๆอ่ะด้วยความที่เราไม่
เงี้ย
คือ
เคยเห็น
เออคิวแรกอะครับก็กังวลนะเพราะผมไม่ชินกับการที่แบบไม่ใส่อะไรเลยในกองอะมันก็ใส่กางเกงในตัวเดียวตั้งแต่หกโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยไม่เคยเจอเรื่องไหนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วพอแบบหกคิวแรกเจ็ดคิวแรกเนี้ยมันจะถ่ายเป็นเหมือนแบบถ่ายเป็น location ผมทั้งหมดเป็นบ้านผมทั้งหมดเงี้ยแล้วผมก็เลยต้องแบบอยู่อย่างนั้นอะผมก็ห้ามกินอะไรไปเรื่อยๆอย่างนั้นอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเขินเขินคนที่ทำงานด้วยครับเออเพราะว่าเราไม่ไม่ใส่อะไรเลยอะ
อ่าอ่า
เออถามกันดิเพราะว่าตอนแบบลงอ่างจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วผมแบบ ไม่รู้วิธีลุกอ่ะ
อ่ะ
วิธีลุกแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง save ยังไงอ่ะ
ผมก็เสยกล้องไปหนึ่งดอก
ไอ้อันนั้นคือพี่ถามตรงคือไม่ได้ทะลึ่งมันคือ
ของจริง ของจริงแต่อาจจะแบบเออ อาจจะทำแบบผ่าน ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอฟเฟกต์
อ่ะหมายถึงว่าเก็บภาพ
เออนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตกอ่า เอาเหรอ
อืมอืมของจริง
มันต้องเล่นจริงขนาดนั้นหมดเลยเหรอ
ถามกันดิผมให้กันดูรายการนี่เป็นไงสวยไหมสวยไหมอย่างเงี้ย
ใช่บางสิ่งกันต้องเดินตามหลังเขาอะไรเงี้ยเขาก็แก้ผ้าอะไรเงี้ยเราก็เออ
อืม เออผมก็บอกว่าเป็นไงเป็นไงบ้างตูดสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอน้องกันต้องแบบนี้เหรอ
ใช่เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มท่าอย่างเงี้ยอืมเป็นไงไงไง
ไม่ผมก็ต้องกระจัดความเขินดิมันไม่งั้นผมก็โอ้โห
อืม
ดอกจันแปดแปดแปดเงี้ยเหรอ
เก็บอยู่คนเดียวเก็บอยู่คนเดียวเหรอ
ครับ
ทำไมทำไมทำไมจะกระจายความเขินเราจะเก็บไว้คนเดียว
ไม่ได้เธอมันอึดอัด อึดอัดพูดไม่ถูก
แล้วน้องกันเป็นไงอะ
ครับ
ป่าปีที่เคยเห็นมาสิบกว่าปี
ครับก็เอาจริงๆเราก็พอแบบว่า เขาเราตอนตั้งแต่ถ่าย trailer มั้งเราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยใช่เห็นแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากอะไรเงี้ยใช่ครับก็รู้ด้วยว่ามันก็ทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่ของทุกคนอะไรเงี้ยครับใช่
เห็นเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วเออ ใช่
บอกไป
ฝากเปิดโลก
เออ
ออฟกัน
สิบปีเนี่ย
ครับ
สิบปีสิบเรื่องเรื่องที่สิบนี่มัน
อันนี้เอกสิบสิบเอ็ดเรื่องที่ไหน
อันนี้เรื่องที่
เรื่องนี้น่าจะเรื่องที่สิบครับเรื่องที่สิบพอดี
เรื่องที่สิบครับ ครับก็สิบปีเรื่องที่สิบนะครับก็สำหรับกันช็อตนะครับผมหลงรักฆาตกร
ครับ
อ่าใช่ไหม
ก็ฝากด้วยฝากด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ การล้างแค้นสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเองเนี่ยมินินะครับชื่อมินินะในเรื่องแล้วก็เล่นเป็นเหมือนแบบ
มินิ
ช่างช่างเป่าแก้้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเกี่ยวกับศิลปะเข้ามาอีกแล้วแล้วผมรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับศิลปะการล้างแค้นที่มันเป็นศิลปะมันจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวก็รอดูครับว่าพี่ชิกเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นแบบไหน
เป่าแก ว ใช่ คือเรื่องเนี้ยพอกันจำวันแรกที่พี่กูโทรมาได้เลยพี่กูโทรมาบอกใช่พี่กูโทรมาหากันบอกว่ากันเนี่ยปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหนื่อยไปด้วยกันนะเนื้อเป็นประมาณนี้กันจะอุ้ยเอาไหมกันอยากเล่นมากเพราะเราก็ได้เห็นทิชานู่นนี่นั่นของพี่กูทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่กูด้วย
อืม
ใช่ไหมแล้วเรารู้สึก
ใช่
เราเคยถ่ายกับกับพี่ชิกลิฟเดย์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากเล่นมากๆเรื่องนี้ครับก็รอเลยกันช็อตผม
ลิฟเดย์ แต่พอถึงเวลาจริงๆ พี่กูทิ้งครับ เหลือแต่พี่ชิก
ไม่เขาก็มาด้วยกันอยู
อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาควบคุ
่
อ่
ม
ใช่เขามาเขามาด้วย
า
เขาไม่อยู่แถวนี้เนาะ
กัน